แล้วทักทายสบายดีทุกคนสบายดีทุกคนมันนี่เขาเลิกงานมาเขาเสพกินอย่างม่นไปเบิ่งกันเลยมันนี่ว่าเขาสี่มีอย่างกินมันนี่ขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อขอบใจทุกคนที่ติดตามผู้ยังไม่ได้ติดตามกบฝากติดตามมาเด้อส่องสมบูรณ์แสงมันนี่ หาให้กำลังใจเ,เด้อบอกว่ายาวไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาเศียรนยกินมาเนี่ไปเบิ่งกันเลยเออเอ,อปลาซิวเส่บบเลยอันนี้อ้อปลาพันธ์มาเนี่ออปลาพันธ์มาแต่บ้านนอก พ้อมเลยครับแล้วปลาสอยพร้อมไป,มปตัแสบด้บัตรเลยไปยดีทุกคนม่มา,มากินข้าว้องกันมาเ่ยกินปลาสอย ต่อเลยไม่จากบ้านนอกแสร็ดูแสร็จดูแส,แสบเลยมันเนี่ย แดดเยอะทุกคนเลยป้ามาตะบันนอกเนี่ยป้าเวลายามมาขึ้นนีรนน่ร้ายหลายประพันยามประโสนิขึ้นมันชีรายหรือประพัน ตอนเข้าอยู่บ้านเขาก็เคยไปหาปลาหนึ่งประพันธนุ์น้ำขึ้นนี่ขึ้นมาเป็นหมูายน้ำเซ่นี่เขาก็ปางไม่ได้เป็น,นเนาะ เห็นปลาเนี่ยเะินหอดบ้านีปลาเนี่ยคินปานลาม้วนร้าได้ได้ร้ายเต็มเลยมเื่อเวลาได้เว่าผักแห้งเคี้ยวๆอันน่้เห็ด ่ผูได้เคยไปหาป้านเนี่ยููที่อยู่แถวกรุงเทพเนี่ก็คือสิคิดท้อนบ้ามาเห็นปลาพันตัวบ้านได้อยู่ไก่เซ่สิเคยเห็นป่าประพันแซ่บอยู่แซ่บอยู่ เราพามาแต่บ้านลยซองเสมอเลยถ้ากงมาเห็ดกินมาเนี่ยใส่ตู้เย็นไว้แบบิโลิโอเนี่ยขากงสิดิจบลงเพียงชำน,นีละแกขอขอบใจด้วยทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมขอขอบใจทุกคนที่ติดตามละครับชมขอให้ทุกคน มีแต่สุขภาพขแข็มแ้งเ้อเพิ่มเจ็บจะได้เพื่อไครจห้มีวิดีโอนี่เขากับจะได้จบโงเพียงฉันนี้แหละวิดีโอหนาเจอกันไหมสบายดีสบายดีขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงมาชมสบายดีสบายดี